I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ยักษ์ใหญ่ตุรกีพร้อมลากแข้งส่วนเกินแมนยูไนเต็ดร่วมทีมดอนนี่ฟันเดอเบกกองกลางของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจจากทีมในตุรกีแม้ตลาดซื้อขายของพรีเมียร์ลีกจะปิดทำการไปแล้วก็ตามดอนนี่ฟันเดอเบกกำลังถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตการค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับในขณะที่มีรายงานว่าทีมดังจากตุรกีพร้อมที่จะดึงตัวไปร่วมทีมอีกด้วยแม้ว่าตลาดซื้อขายของอังกฤษจะปิดทำการไปแล้วเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ในเตอร์กิชซุปเปอร์ลีกของตุรกียังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับที่จะสามารถทำการซื้อขายกันได้ทำให้มีข่าวออกมาว่ามีทีมกำลังให้ความสนใจกองกลางชาวดัตช์รายนี้อยู่โดยจากที่เปิดเผยจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ระบุว่ามีสองสโมสรชั้นนำที่ต้องการตัวดอนนี่ฟานเดอเบกนั้นก็คือกาลาตาซารายและเฟเนบาเช่นะครับที่พร้อมยื่นข้อเสนอให้กับยูไนเต็ดได้พิจารณาในสัปดาห์หน้านี้โดยคาดว่าเอริกเทนฮากจะไม่ลังเลนะครับที่จะปล่อยตัวอดีตศิษย์เก่าของเขารายนี้ออกจากทีมเพื่อที่จะเป็นการรักษางบดุลของสโมสรเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลุยตลาดนักเตะช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ด้วยโดยก่อนหน้านี้เฟสและเอริกไบยี่ก็ย้ายไปเล่นที่ตุรกีก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยคาดว่าสองทีมดังจากตุรกีจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทีมปีศาจแดงได้พิจารณาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เพื่อหวังที่จะปิดดิวดอนนี่ฟานเดอเบกเข้าไปเสริมทัพแต่คาดว่าน่าจะเป็นรูปแบบการยืมตัวเท่านั้นนะครับโดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะปล่อยนะครับในรูปแบบการยืมตัวเพราะทีมจะสามารถประหยัดงบลงได้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์จากค่าเหนื่อยของดอนนี่ฟานเดอเบกที่รับอยู่ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเอาจริงจับตาปีกไบรตันใกล้ชิดคาโอรุมิโตมะปีกตัวเก่งของไบรตันกำลังเนื้อหอมอย่างมากนะครับโดยมีข่าวว่าบรรดาสโมสรชั้นนำในยุโรปต่างให้ความสนใจอยากคว้าตัวไปร่วมทีมในเวลานี้รวมทั้งมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังส่งแมวมองเฝ้าดูฟอร์มอย่างใกล้ชิดอยู่ด้วยมีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูฟอร์มและสถานการณ์ของคาโอรุมิโตมะปีกตัวเก่งของไบรตันคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกโดยส่งแมวมองเฝ้าติดตามฟอร์มตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอย่างใกล้ชิดหลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับต้นสังกัดเมื่อซีซั่นที่แล้วดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นได้รับการจับตามองเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับในขณะที่เจ้าตัวมีส่วนสำคัญของทีมไบรตันที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจนพาทีมนกนางนวลจบอันดับที่หกได้โควต้าไปลุยศึกยูโรปาลีกได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นของมิโตมะนะครับทำให้คาดการณ์กันว่าเขาจะอยู่กับไบรตันได้ไม่นานและจะมีข้อเสนอระดับมหาศาลเข้ามาสู่ทีมอีกครั้งอย่างไรก็ตามไบรตันก็ยังคงหวังว่านักเตะจะต่อสัญญาอยู่กับทีมต่อไป ด้วย โดยรายงานล่าสุดจากเว็บไซต์ เก้าสิบ มิล สื่อในประเทศอังกฤษนะครับแจ้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาร์เซโลนา และนาโปลีต่างพากันจับตาดูสถานการณ์ของแข้งวัย ยี่สิบหก ปีอย่างใกล้ชิด ซึ่งอาจจะทำให้เจ้าตัวได้รับข้อเสนอในช่วงเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์หน้า โดยจะเห็นได้ว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับไบรตันต้องเสียผู้เล่นตัวหลักออกจากทีมสองรายไม่ว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่ย้ายไปยังลิเวอร์พูล ส่วนมอยเซสไกเซโดถูกเชลซีทุ่มเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวไปครองได้สำเร็จ โดยทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นที่อาจจะต้องหาแนวรุกทางฝั่งขวาไว้ เนื่องจากสถานการณ์ล่าสุดที่เจดอนซานโชนั้นมีปัญหากับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีม และอาจที่จะเตรียมนับถอยหลังแยกทางกับแมนยูไนเต็ดในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ส่วนลูกรักแอนโทนีปีกจอมหมุนนั้นก็ถูกกล่าวหาคดีทำร้ายร่างกายและล่วงละเมิด ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเอาผิดแอนโทนีแล้วถึงสี่รายด้วยกัน และอาจจะมีโอกาสนะครับที่จะหมดอนาคตตามเมสันกรีนวูดอยู่ไม่น้อย ซึ่งจะทำให้ทีมปีศาจแดงเหลือแค่ฟาคุนโดเปยิสตี้ทำให้ทีมปีศาจแดงจำเป็นที่จะต้องหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกขวาเข้ามาเพิ่มเติมขุมกำลังที่อาจจะหายไป โดยเล็งไปที่คาโอรุมิโตมะปีกตัวเก่งของไบรตันที่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นแฟนตัวยงของทีมปีศาจแดง และมีคริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลสำหรับคาโอรุมิโตมะเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรครับ ถ้าหากทีมปีศาจแดงของเราจะต้องเสียเจดอนซานโชหรือแอนโทนีจริงๆ ควรซื้อคาโอรุมิโตมะหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ คิดถูกแล้ว ซาฮายกย่องแมนยูไนเต็ดดึงฮอยลุนแทนที่จะเป็นโฟกูสัน หลุยซาฮาอดีตกองหน้าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายกย่องอดีตสโมสรของเขาที่ตัดสินใจเซ็นสัญญากับราสมุสฮอยลุนในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแทนที่จะเป็นเป้าหมายสำรองอย่างอีวานเฟอร์กูสันสำหรับอีวานเฟอร์กูสันเป็นแฟนบอลของทีมปีศาจแดงมาตั้งแต่วัยเด็ก โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่สุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดตัดสินใจดึงตัวราสมุสฮอยลุนจากอาตาลันตาเข้ามาแทน ในเวลานี้นะครับเฟอร์กูสันกองหน้าชาวไอริชตกเป็นที่สนใจของหลายๆทีมชั้นนำหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับไบรตัน ซึ่งในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจับตามองแข้งดาวรุ่งนี้อย่างใกล้ชิดขณะที่ราสมุสฮอยลุนลงประเดิมสนามให้กับยูไนเต็ดในเกมที่พ่ายกับอาร์เซนอลสามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่สามกันยายนที่ผ่านมาหลังเอาชนะอาการบาดเจ็บซึ่งทำให้การประเดิมสนามของกองหน้ารายนี้ล่าช้าออกไปโดยทางด้านหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ดยืนกรานนะครับว่าทีมปีศาจแดงที่คุมทัพโดยเอริกเทนฮากทำการตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วในการเซ็นสัญญากับราสมุสฮอยลุนแทนที่จะเป็นอีวานเฟอร์กูสันราสมุสฮอยลุนเป็นกองหน้าที่เหมาะสมสำหรับแมนยูไนเต็ดมากกว่าอีวานเฟอร์กูสันหลุยส์ซาฮากล่าวกับทอล์กสปอร์ตทั้งสองคนเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีศักยภาพที่น่าตื่นเต้นแต่เมื่อใดก็ตามที่คุณตัดสินใจไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจเฟอร์กูสันทำแฮตทริกในช่วงสุดสัปดาห์และฮอยลุนได้ลงประเดิมสนามมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะเปรียบเทียบกันเพราะพวกเขาแตกต่างกันเฟอร์กูสันกำลังทำผลงานได้ดี และเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับไบรตันแต่สำหรับตอนนี้มันเป็นเรื่องของแมนยูไนเต็ดและนักเตะที่พวกเขามีอยู่ในทีมฮอยลุนได้ลงเล่น ยี่สิบห้า นาทีและเขาทำได้ดีมากทั้งความแข็งแกร่งและพละกำลังของเขาและนี่จะเป็นผลดีต่อยูไนเต็ดเนื่องจากนอกจากเขาแล้วสโมสรไม่มีหน้าเป้าตัวจริงเลยเขาสามารถปะทะกับกองหลังตัวกลางสองคนได้และบางทีอาจจะเพิ่มพื้นที่ว่างด้วยความเร็วและความแข็งแกร่งของเขามันน่าสนใจมากนะที่ได้เห็นว่าเขาสามารถปรับสภาพร่างกายหลังจากที่ผ่านไป สองถึงสาม เกมได้อย่างไรแต่ผมแน่ใจว่านั่นจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับแมนยูไนเต็ดหลุยส์ซาฮากล่าว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบรูโน่ไม่สนเสียงวิจารณ์ชูโอนาน่าคู่ควรเป็นมือหนึ่งแมนยูแม้ว่าฟอร์มการเซฟประตูของอังเดโอนาน่ากับแมนยูไนเต็ดในสี่เกมแรกที่ผ่านมาจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแต่บรูโน่เฟอร์นันเดสก็ยังเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาคือคนที่เหมาะสมจะเป็นมือหนึ่งของทีมบรูโน่เฟอร์นันเดสกัปตันของแมนยูไนเต็ดเชื่อว่าอังเดโอนาน่าคือคนที่เหมาะสมกับการเข้ามารับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมต่อจากดาบิดเดเคอาในซีซั่นนี้เอริกเทนฮากจัดการดึงนายทวารชาวแคเมรูนมาร่วมงานอีกครั้งที่โอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เคยอยู่ที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยกันเมื่อหลายปีก่อนแม้โอนาน่าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีคนหนึ่งแต่จากสถิติการเสียเจ็ดประตูในสี่นัดแรกของซีซั่นทำให้เจ้าตัวได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ้างอย่างไรก็ตามนะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสก็ยอมรับว่านี่คือนายทวารที่เหมาะสมจะทำหน้าที่มือหนึ่งของทีมต่อจากดาบิดเดเคอาเห็นได้ชัดว่าถ้ามีคนดึงเอาอังเดโอนาน่ามาเพื่อเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของแมนยูไนเต็ดคนคนนั้นควรได้รับการยกย่องเป็นอย่างมากที่ผ่านมาสโมสรแห่งนี้ไม่มีผู้รักษาประตูมากมายนะเพราะดาบิดเดเคอาอยู่กับทีมนานถึงสิบสองปีก่อนหน้านั้นก็เป็นเอ็ดวินฟันเดอร์ซาซึ่งถ้าโอนาน่าได้มาอยู่ที่นี่และลงเล่นในตำแหน่งนั้นมันก็เป็นเพราะว่าเขาสามารถนำบางอย่างเข้ามาสู่ทีมได้เขามีคุณภาพในการออกบอลจากแดนหลังแต่เขาก็ยังเซฟประตูได้ดีด้วยซึ่งนั่นคือสิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากโอนาน่าบรูโน่เฟอร์นันเดสกล่าวและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอ
I look shorty right in her brown eyes.
กราบสวัสดี ครับ
She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round.